ใช่คนนั้นออกใครเล่นก่อน
น้อยออก น้อยออกคู่น้องบอยเนี่ยนะ
เล่นก่อนด้วยไม่ได้หรอก
ไม่ ที่สอง
ไม่ให้คนนี้เล่นก่อน
เอาเที่ยวเล่น
เรียกก่อน
ที่สองสุดท้าย
เล่นก่อนอ่ะยินแบ็ค
เอา character อะไรดีคะ
จะเจออะไร
เอาเป็น
คนขายส้มตำ
กูเป็ดนั่งอยู่ตรงนี้นะเข้าตรงนี้
กับ ลูก
เดี๋ยวเหรอพี่
เฮ้ยเอาที่มันคุยกันได้เลยนะ
ไม่เที่ยวเที่ยว
เอาที่คุยกันได้เลยนะ
คนขายส้มตำกับนางสาวไทย ที่ไหนพี่พาด
ไม่ให้เรียกเป็นนางสาวไทยแต่ให้เราเป็น
โอ้ยเราเอาอะไร
ขอโทษ
ให้เราเป็น
คนขับรถกับ
คนขับรถสิบล้อ
คุณหญิง อะไร
เอาไหมนะให้เขาเลือกเองก็ได้ว่าเขาจะเป็นอะไร
อ๋อพูดเรื่องก่อนนะ
เป็นคนรับใช้กันก็ได้คนขับรถกับผู้หญิง
คุณผู้ชายแบบคนรับใช้ดีกว่า
เอ้าก็อันเดิมมาดิ
เอ้า
ได้ไปแล้ว
เรียกว่าเป็นคนรับใช้อยู่แล้วดิเอาเป็นคนขับรถ
ไม่
เขาเป็นคนขับรถ
เฮ้ย
แต่เปรี้ยวเป็นคุณนายนั่งอยู่หลังรถ
เรื่องเคยเป็นคุณนายแล้วไง
อ๋อ
อ๋อเป็นอีกนั้นอะไร
ก็เป็นคุณชายอ่ะกับ
เป็นคุณชายกับคนรับใช้
คนรับใช้ ไม่เอาที่บ้านเอาที่อื่นเอา
ผู้ชายก็ได้ เฮ้ย ไกลไปป่ะ
ที่
อยากทำ
อยู่ที่เขต
ที่เทค
ต้องเต้นด้วย
แล้วเป็นคนรับใช้เนี่ยนะ
คุยกันไปเรื่อยๆ
เอาเปิดปีมาคุณผู้ชายค่ะ ท่านนะคะเนาะอยู่ที่นี่นะ
โอ้ย มันมากเลยเธอ
โอ้ ทำไมนะคะอุ้ยสาวมันที่น่าเลยอ่ะ
สวยมากเลย
หิวข้าวไหม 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 เอ้เราต้องเอาไปไหน
อุ้ย ไม่ต้องใช่ค่ะ
เสียงเบาจัง
อะไรเล่ากำลังมันเลย
โอ้ยคุณไส้จะบอ เลี้ยงข้าวอย่างนี้นั่นบอ
เอาที่อยากกินอะไร กินอะไรเลย หิวข้าวเหรอหิวข้าวไหม
หิวค่ะหิวอะไรอ่ะ
น่ะไปอยากกินอะไรเอาเลย
น้องมานี่หน่อยสิ อีละเอามาได้ขึ้นตีนี่พี่
ถึงโป๊ะ ให้เอาไปไหนเราอย่าเพิ่งพูด เรื่อยๆ
เอาเร็ว
เอามาเต้นด้วยกันสิ น้องแจ๋ว
ไม่ได้ ยิงมุกเรายิงมุก เฮ้ย เอาเจ้าก็มองแม่ โอ้ยคุณผู้ชายเนี่ย อะไรล่ะคะเจ้าผมชื่อว่าใช่เคยดูเคยเบอร์มือ เคยดูหนึ่งเป็นกับเซี่ยวอะค่ะ โอ้
เคยสิ
ยนี่แฟนนะคะโอ้ยมุกไปอีก มาทีไรก็แบบว่าโอ้โหอย่างก็
เบาเล่าเรื่องคนใช้
อะไรก็ไม่รู้
เวลาเล่นมุกแป๊กๆทีใช่ไหม ต้อง
โอ้อะไรก็ไม่รู้ โอ้
โต๊ะอะไร
ใครเป็นกบฏต้องตาย
เอาเจ้า
ว้าว น้าแจ๋ว
เนี่ยค่ะ
ใครเป็นกบฏต้องตาย
เปลี่ยนสถานที่ให้ดีไหมเนี่ย
โอ้โห
ไม่เอา ใครเป็นกบฏต้องตาย
ตึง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 
นี่เพิ่งคำที่สามเองนะ
ไม่เห็นจะต่อเนื่องเลยอ่ะ
ได้กี่คำอ่ะ นั่น
มันต้องต่อ
ดูไม่รู้เรื่องเลย
พูดไปดิเจ้า
กำลังมัน
คุณผู้ชายคะ ทำไมให้หนูมาคนเดียวล่ะคะคุณรถคุณผู้ชายมากับใครคะเนี่ยหนูไม่ชวนเพื่อนมาบ้างหนูจะได้มีคู่เขาบ้างนะคะคุณผู้ชาย
ก็
โอ้ยคุณผู้ชายก็โอ้ย คุณผู้ชายคะ
ถามมา
ก็นี่โอ้ย ฝืดอะอะไรวะ
หลับแล้วอ่ะ ไม่เข้าใจเกม
มันสถานที่ยังไม่ให้เลย
ก็เปลี่ยนแน่
ก็พาไปสิ ก็พามาไปเปลี่ยนเองสิ คุณผู้ชายเปลี่ยนแล้ว
รู้ไหมว่าตอนนี้
นี่ค่ะ เนี่ย
ฉันกำลังแค้น ไอ้ทักมาก
เห็นยังค่ะทำไมถึงแค้นมันคะ ทักเป็นแฟนแถว
ถึงต้องมา นั่งในเทคในบาร์นี่ไง
อ้าว
มันเป็นกบฏ
คุณไปเที่ยวกบฏ
มันเป็นกบฏไอ้ทักมันลูกเจ้า
เป็นลูกเจ้า
เอาแล้วไง
รู้ไหมว่าใครเป็นกบฏต้องตาย
โอ้
โอ้ ว่าเนียน
เปรี้ยว
ต่ออย่างเนียน
คุณหลอกดาว
สั่งน้ำมาสิ
อ๋อเนี่ยค่ะ
น้ำแดง น้ำแดง
นอกน้ำแดงนี่คือ ลูกไม่ใช่คุณไม่ใช่ลูกมัน
อะไร
เขาทะเลาะกัน
ไหนเรา
คุณหลอกนะ
ไหน ไม่เห็นมีทะเลาะเลย ฉันหลอกดาว
ใช่ไหมอีกแล้วที่โกงเรา ละเมอเพ้อว่ารัก ทำไม คนผู้ชายน่าสงสารนะคะคุณผู้ชาย ทำไมโดนผู้ชายรังแกขนาดนั้น
ปล่อยเขาเถอะเขาทะเลาะกันปล่อยเขาเถอะ โอ้โห
ละเมอเพ้อว่า
น่าสงสารจริงๆ
ใช่ ละเมอเพ้อว่ารัก
แต่ละครั้ง
ทำไมจะตก
อ๋อคนละคู่ละ5 คำเหรอ
ไม่อะกี่คำก็ได้อะนั่นมันคู่ละ10 มันจะพอดี
สงสารจริงๆนะคะคุณผู้ชาย
แล้วเรื่อง แฟนเธอว่าไงบ้าง
โอ้ยข่อยก็โอ้ยคุณผู้ชมจริงๆนะคะเรื่องรักโอ้แต่ละเมื่อเธอรักว่าจะ ไปเรื่อยๆค่ะก็คุยโทรศัพท์ก็
มันก็
จบคุย
นวล
เท่านั้นแหละค่ะ
รักนวลสงวนตัว
ก็ขอให้สมหวังแล้วกันนะ
รักนวลสงวนตัวคุยไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆ
ใจค่ะ แต่ข่อยก็
นี่
อย่างค่ะ
เมื่อกี้เห็นโทรหาใคร
นี่เจ้านาย
นั่นไงนี่เหรอ
เจ้านายปล่อยเขาไปเถอะ
เขาไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกค่ะเขาแค่
ฉันให้เธอมาอยู่นั่งคุยกับฉันนะเนี่ย
แค่โทรศัพท์คือ
เมื่อกี้แอบไปโทรหาใคร
ใครไม่ได้โทษค่ะ
นี่ตกลงเป็นคนจะเป็นเด็กป๋าเลย
ถึงเวลาแล้วเนี่ย
คอยก็สงวนตัวอยู่
รู้จักรักตัวรักนวลสงวนตัวซะบ้างสิ
คอยก็รักนวลสงวนตัวอยู่
เที่ยว ไปตามนัดไปเที่ยวกับใคร
มอง อันนี้ โทษนะ
อันนี้โดน จีจีจี้
ต่อไปนี่ซื้อให้แล้วโทรศัพท์
จีจีจี้
อ๋อมันได้มาแล้วค่ะเอาคุณ
ขอบคุณขอบใจขอบใจ
อุ้ยคุณใต้นี่
ก็เริ่มได้ที่แล้วนะจริงไหมไม่แก่ จริงเต้นท่าทูอาร์หน่อยแก ว่าต้องแกทำไง
โอ้ย ไม่มีที่มาที่ไปแบบว่า โอ้ยยังเสร็จแล้ว
ไม่ถือค่ะ หนูจะเอาไปกี่โมง
เล่นกันไป
โอ้
พ่อ
น้อง
คอยเริ่มมือนะคะจำได้ กลับบ้านสักเทื่อนโอ้ย
ฉันก็ว่าจะ
นอนแล้วเดี๋ยวค่ะ
อยู่ต่อก่อนยังไม่ตีสองเลย
โอ้ เพื่อนจะมาเลยจะมาค่ะ
สภาพไปกินขนสภาพไปกินขน
ยังไม่ตีสองเลยจะอยู่ต่อ
อะไร
ยังค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปต่อไหนกันเลยเราอ่ะ
โอ้ยคอยหิวข้าวแล้วค่ะ
นี่ให้มาดูแลนะเนี่ย
โอ้คอยดูแลบ่ได้แล้วค่ะโอ้คอยง่วงแล้วค่ะ
ไม่ได้
เราเพื่อนได้ไม่ยังตอนไหนจะมาล่ะค่ะ
ไม่มาแล้วมั้ง
โอ้ก็มีแต่เฮาของคนเนาะ โอเคค่ะขอดูดิ
สภาพไปกินคนเอาเลยเชียร์แม่เดียวเฮโร่
อย่างเอา เป็นยังไงล่ะ
อีกครึ่งชั่วโมงให้กลับบ้านแล้วกัน
โอเคค่ะสนุกต่อแล้วคอยฟังได้แล้วค่ะ
ฮะ
ฟัง
เอาเลยสั่งเลย
น้อง
เฮ้ย มีเมนูใหม่ไม่ใช่เหรอ
อะไร
ที่ผับนี่มีเมนูใหม่ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยน้องมานี่นะ
เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ต
อะไรครับ
น้อง เอ้ยน้อง
อะไรดีครับ
น้อง เอ้ยที่ข่าวว่าที่นี่มีเจ้าภาพไปกินคนด้วยใช่ไหม มันเป็นลาบควายใช่ไหมน้องเอานั่นแหละมันลาบควายมันสดใช่ไหมเอามาเลยจะภาพไปกินคนนั่นแหละ
อ๋อ มีครับ ครับ
สภาพ
แล้วมีเมนูอย่าง สาวน้อยลุยสวนดินเผา
เฮ้ยอันนั้นก็แซ่บเอามาเลย
อันนั้น แซ่บแซ่บหลายแซ่บหลาย
เอาละน้องอร่อยดี
ครับครับ
ง้อมากไป อะไรวะ เฮ้ยมันจบที่นี่
เฮ้ยมีเกินแล้วนี่เกิน
ง้อมากไป
เหลือแค่นี้
ยัง
ง้อมากไป
ถามมา
ใช่ค่ะ
เหรอ
โอ้ย
เฮ้ยมาเถอะโหที่รัก ตอนนี้กำลังเมา รับกลับบ้านหน่อย
โอ้ยคุณผู้ชายโทรหาผู้ใดอะน่ะ
ทำไมฉันเล่า
เอ้าที่คอยโทรหาผู้อื่นก่อยเจาะคอเอ้ยเจาะผู้ว่าคอยแบบนี้
ก็มันเสียเวลาให้มาดูแลฉัน
หัน ก็ ไหนบอกว่าเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้วไงเจ้านาย
แล้วตกลง
น้องอะใครไม่ดีนะผู้หญิง
หรอ ฉันรู้แหละฉันรู้แล้วแหละว่าเธอไม่รักฉันเองแค่นี้นะ
เขาบอกแล้วน้อง
นี่มันต้องเป็นหมาแบบว่าหมาในจังหวัด ไม่รักฉันจริง
อันสุดท้ายตกปีที่ได้ค้างคาวกินไข่ต้ม
ไอ้ข้าว
เมื่อกี้เราอะไรกันอยู่ต่อ
มัน
จบแล้ว
เหมือนเยอะเกิน10 คำอ่ะเกินละ
ไหวมันได้ออกมาก่อนเลย เจ้าอย่าเป็นจริงๆเด้อค่ะคอยบ่ไหวแล้วเด้อค่ะคอยเริ่มมึนแล้วเด้อค่ะ
รู้
เจ้าคือเมื่อวานจังสิ
อ๋อรักเหลือเกิน
ก็บอกว่ายังงอผู้หญิงผู้นี้นะโอ้ยอีหยังก็บ่ฮู้ดอกอู้
เขาไม่รักฉันแล้ว
ไม่งั้นน่ะตะขาบกินคนแล้วเมื่อไหร่จะมาเนี่ยบายบายไปบ้านกลับบ้าน ไปสิละ เมื่อไหร่จะได้น้องฮะ
สักครู่ครับพี่ครับ
เฮ้ยพี่เริ่มหิวแล้วนะเนี่ย
สักครู่ครับ
จะเอาเมนูใหม่ไปเลยเร็วๆๆ
มีน้องสั่งอะไรเพิ่มไหมครับ
เอาไข่ข้าวกินไข่
และแล้วก็จบ
เราเยอะแบบ
ใช่
เพื่อนให้
จบเพลง
ว่าไง
คอยเริ่ม
มาแล้วมาแล้ว
เรายังไม่กลับบ้าน
ขอดู พี่นกเล่น
คอยของมันเหมือนกันเนาะ
ขอดูพี่นกเล่นกับคุณเป็ดดี
โอ๊ย
ไป
อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ก็บางกับเคยไม่เจียวไม่เจียว
เช็ค บิลเลยค่ะเช็คบิลเลยเช็คบิลเลย
เช็คบินเช็คบิน
บอยเอาแล้วนี่ยังสำหรับคุณคนลงคุณยังกับผม กลับบ้านแล้วเด้อ นี่ยังเขาไล่อะบัง
โทษครับ
ใจนำใจนำจะได้ใจเอา
อะไรดี
น้องสู้สถานการณ์นะ
มันไม่เอามือ
แต่ว่าไปกินคนข้าวกินไข่ต้ม
นะ
เป็นคอนเซ็ปต์เดียวกัน
เป็นเมนูใหม่
สงสัยร้านนี้ต้องไปเลยแบบ
อีเป็นยาย
ตกแต่งร้าน
มา
เอาที่ไม่เป็น
ได้ไปได้ แล้วเนี่ยเป็นอะไร
เอ้ยเอาใหม่ไม่เอายายต้องเข้าทางเขา
อ๋อ
แล้วเป็นได้อ่ะดีแล้วมันทำไมของไหน
เป็น อะไร เป็นไรนี่
เอาเป็นครูขวัญดีกว่า
อะไร
ครูขวัญกับครูการคุยกัน
นี่มันใช้สเกลเยอะมากเลย
ไม่เอา
เอาได้
เดี๋ยวเสียงไม่มี ทั้งคู่เลย
เอาได้เอาได้ ยายสองคนนั่งกันอยู่ริมสระน้ำใกล้จะตายแล้ว ได้แล้วสวนลุมพินีได้
ไม่เอาเดี๋ยวก็เหมือนกัน
เอาว่ามา
ก็ไม่ดี
ให้ทำอะไร
ตาแล้วกันนะ
ไม่อันนี้เป็นยายอันนี้เป็นเด็กวัยรุ่นแต่ว่าอ้วน
เป็นหลาน เด็กวัยรุ่นอ้วนและเปรี้ยวด้วย
ก็ตรง character เลย
เอาเด็กวัยรุ่นอ้วนและเปรี้ยวด้วยเป็นคนที่แบบว่าไม่รู้
ไม่เห็น
เฟี้ยวใช่ไหม
แต่